สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ๆพายุฝนก็เข้านะคะ พายุฝนทั้งลมทั้งฝนนะคะ มีแดดด้วยนะคะ มีแดดด้วย โอ้โห ตกหนักด้วยนะคะ ตกหนักด้วยนะคะ แต่มีแดดจ้าเลย ดอกไม้นี่ไปหมดแล้วนะคะ ดอกไม้ที่สวยๆเนี่ยก็ไปหมดแล้ว มีแดดมาแล้วนะคะ มีแดดมาแล้วนะคะ ทุกคน ให้ทุกคนดูนะคะ ฝนตกแดดออกนะคะ นี่ก็ออกมาเอาคลิปที่มีแดดแล้วก็มีฝนนะคะ มีแดดแล้วก็มีฝนให้ทุกคนรับชมนะคะ ทุกคน ดอกไม้ไปหมดแล้ว เห็นไหมคะ ท้องฟ้านี่สว่างมากเลยนะคะ ฝนแรงด้วย ทั้งฝนทั้งลมนะคะ ตะกี้นั่งดูฟุตบอลอยู่ แต่ไม่คิดว่าฝนจะมาแบบนี้ ทุกคนเห็นไหมคะ ท้องฟ้าสวยงามมากเลย แต่ฝนนี่ตะกี้นี่หนัก ทั้งฝนทั้งลมด้วยนะคะ ก็เอาบรรยากาศหลังบ้านให้ทุกคนรับชมนะคะ มีทั้งแดด มีทั้งฝน ตอนนี้ดอกไม้ก็เริ่มจะไปกับลมไปกับฝนด้วยนะคะ ทุกคน ให้ทุกคนรับชมบรรยากาศนะคะ ดูเนี่ย ท้องฟ้าสวยงามมาก แต่ฝนตกหนักด้วยตะกี้เนี่ย ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะคะ ตรงยังปรอยๆอยู่นะคะ ทุกคนแต่ท้องฟ้าเนี่ย โอ้โห สว่างมากเลย ทุกคนเห็นไหมคะ ดูท้องฟ้าสวยงามมาก แต่ฝนตก เป็นไปได้ยังไง ฝนตกแดดออกนะคะ นี่คือบรรยากาศวันนี้นะคะ นั่งดูฟุตบอลอยู่ตะกี้เนี่ย ก็เลยไม่สามารถออกข้างนอกถ่ายทำได้นะคะ ตกแรงมากนะคะ ก็เอาเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนรับชมเนาะ ฝนตกแดดออก เป็นบรรยากาศที่ไม่น่าเลยวันนี้ ไม่น่าเลยนะคะ ทั้งแดดทั้งฝน ก็ยังไม่หยุดนะคะ มันยังไม่หยุดนะคะ ยังตกอยู่นะคะ ทุกคน ยังตกอยู่นะคะ แต่บรรยากาศสวยงามมาก ดูบรรยากาศหลังบ้านนะคะ สวยงาม สวยงามสุดๆเลย ดอกไม้ก็พอเดินฝนนะคะ เขาก็จะแบบว่าลมแรงมากตะกี้นะคะ แรงมากๆเลย ไม่สามารถจะออกมาหยิบดอกไม้เข้าไปในข้างในบ้านได้นะคะ แต่ก็ให้ทุกคนได้รับชมว่าบรรยากาศแบบเนี้ย ฝนตก เป็นไปได้ยังไง และตกแบบท้องฟ้าไม่มืดนะคะ ยังอยู่สภาพแบบนี้นะคะ ตะกี้ก็ไม่สามารถจับภาพได้นะคะ เพราะว่ากลัวพายุฝนเนาะ ก็ไม่อยากจะเอากล้องออกมาข้างนอกนะคะ ก็ไม่อยากถ่ายในบ้านด้วย เพราะว่าดูฟุตบอลอยู่นะคะ นี่บรรยากาศแบบเนี้ย แต่ฝนตก แต่ก็ ท้องฟ้าสวยงามมาก แต่ทำเอาฝนตกได้ยังไงก็ไม่ทราบนะคะ เห็นไหมคะทุกคน ท้องฟ้าสวยจริงๆเลยวันนี้ ทุกคนดูดอกไม้นะคะ พอโดนฝนก็จะเป็นแบบนี้ แฉะมากเลยตรงนี้ ชื้นแฉะมากเลย เนี่ย พอโดนฝนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดอกไม้ คือดอกไม้แบบเนี้ยเขาไม่ต้องการฝนนะคะ เขาไม่ต้องการฝน ไม่ต้องการลม ก็ต้องการแบบที่แบบว่าที่แห้งๆนะคะ แห้งๆ แล้วก็บรรยากาศดีๆ ถ้าโดนฝนประมาณนี้เขาก็จะแบบว่าเป็นดอกไม้ที่อ่อนโยนนะคะ อ่อนมากๆเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ธรรมชาติ ธรรมชาตินะคะ ขนาดเราอยู่ในบ้านฝนก็ยังตก ฝนตกแบบ ดูความสวยงามของท้องฟ้าและมีฝนน่ะทุกคน ไม่น่าคิดน่ะ ไม่น่าคิดเลยว่าฝนจะตกหนักมากเลยตะกี้เนี่ย ตอนแรกก็ไม่คิดตั้งใจเลยนะคะว่าฝนจะตกว่ามีแดดแล้วไม่ครึ้มด้วยนะคะ ก็มาประมาณนี้นะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ ทุกคนเห็นไหมฝั่งโน้น <laughs> เห็นนะคะ เห็นนะคะ ฝนตก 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 มองด้วยนะคะ มองด้วยนะคะ <laughs> ฝนตก ฝนตก คนที่รู้ใจยังอยู่นะคะ ยังอยู่นะคะ ฝนตกตกยังไงก็ต้องออกนะคะ ไม่ต้องมามองเลย <laughs> รู้เรื่องด้วยนะคะ รู้เรื่องด้วยนะคะ ท้องฟ้าสวยงามมาก บรรยากาศแบบนี้นะคะทุกคน ตะกี้ไม่คิดไม่ฝันนะว่าฝนจะตก แต่ก็ให้ทุกคนรับชมบรรยากาศสวยๆนะคะ หลังบ้านสวยมาก สวยแบบธรรมชาติ สวยแบบยังไงอะแบบเขียวชอุ่มเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่สดชื่น มีทั้งแดด มีทั้งฝน ก็เป็นบรรยากาศที่ดูแลสดใสนะคะท้องฟ้าสวยงามมาก วันนี้ก็เป็นฟุตบอลของฮอลแลนด์นะคะ วันนี้นะคะ ก็ขอให้ฮอลแลนด์ได้ผ่านจุดนี้ไปเนาะก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะผ่านหรือจะหยุดหรือจะไปก็วันนี้นะคะ ของฮอลแลนด์นะคะ ก็เราก็คอยเชียร์อยู่ ตอนนี้ก็ดูฟุตบอลอยู่นะคะ ก็เห็นบรรยากาศฝนตกแดดออก ก็เลยรีบมาเอาคลิปให้เพื่อนๆรับชมบรรยากาศสวยงามแต่มีฝนนะคะ ก็ วันนี้ก็ปลาบปลื้มนะคะที่ได้ขึ้นไลฟ์สด ได้ทักทายกับทุกๆบ้าน ได้ทำทุกอย่างให้กับทุกๆบ้านนะคะ วันนี้นะคะ คือแบบดีใจมากๆนะคะ ที่ได้ให้กำลังใจหลายๆบ้าน แล้วก็หลายๆบ้านก็มาให้กำลังใจเช่นกันนะคะ วันนี้ขึ้นไลฟ์สดยาวหน่อยนึงนะเกือบ2 ชั่วโมงนะคะ คือกำลังใจแบบล้นหลาม กราบขอบพระคุณทุกๆบ้านเช่นกันนะคะ ทุกๆบ้านทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะคะ ปลาบปลื้มมากนะคะ กับกำลังใจที่ทุกคนมอบให้ ก็ถึงเวลาที่ต้องจะเข้าดูฟุตบอลแล้วนะคะ <laughs> ก็เอาบรรยากาศสวยๆให้ทุกคนรับชมนะคะ คลิปนี้ต้องขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจเช่นกันนะคะ เอาบรรยากาศสวยๆให้ทุกคนรับชม โอเคนะคะ มีทั้งฝนมีทั้งแดด